สวัสดีครับ นี่ก็ทำการ ป้อนยายายนะครับ อันดับแรกก็เอาขามก่อนเลย นี่มันเป็นอย่างนี้ ยายายก็มีหลายชนิดนะครับแต่ว่า วันนี้จะใช้อยู่ สี่อย่าง อันนี้คอลิเมตเนี่ยคอลิเมต ช่วยบีบลำไส้กระตุ้นลำไส้ แผงนี้ก็ หลายคะแนนเลยนะครับตัวนี้ ก็ร้อยห้าสิบคะแนนครับตัวนี้แผงเนี้ย ส่วนตัวนี้ช่วยย่อยคอมบิซิน อันนี้ก็ร้อยยี่สิบคะแนนครับตัวนี้ นี่ครับสามอย่าง แล้วตัวนี้ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อก็ ประมาณ แปด แปดสิบกว่าคะแนนนะครับตัวนี้ฮะ ก็รวมๆกันแล้วก็เกือบ ก็เกือบสามร้อยเกือบสี่ร้อยคะแนนนะแต่ใช้แต่แต่แต่ละครั้งนะครับ ส่วนมากจะซื้อเป็นกล่องครับยกกล่อง ถ้าซื้อแยกอย่างนี้แพงก็สูงครับ อันนี้ แอร์ เอ็กซ์ นะฮะอันนี้ Air X ไม่ไม่ไม่ แอร์ เอ็กซ์ แกะยากหน่อย
ทำหอกไว้แทงช้างก่อน
แอร์ เอ็กซ์ ก็สิบครับแผงหนึ่งจะมีอยู่สิบเม็ดนะครับ ยาที่มาให้นี่คือให้แค่ครั้งเดียวนะครับยาที่พูดเมื่อกี้คือ วันละหนึ่งหนึ่งครั้งแต่ว่าพวก แอร์ เอ็กซ์ พวกยาลดกรดพวกนี้ให้ให้ได้ ให้ให้ได้เรื่อยอยู่นะครับแต่ยาที่ผมบอกสามชนิดนี้ให้วันละครั้งครับ นี่ให้วันละครั้ง ส่วนยาบำรุงเลือดวันนี้ วิตามินเนี่ยวันนี้งดก่อนครับเพราะว่าเยอะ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 แล้วครับน่าจะให้เป็นพรุ่งนี้กับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะให้พรุ่งนี้ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าให้หมดนี่โอ้ย ก็หกสิบเจ็ดสิบเม็ดนะคงไม่ไหวนะครับ ก็จะแยกชนิดการให้นะครับ บางทีก็มียาให้เช้าตอนเช้ากับตอนเย็น เงี้ย ส่วนยาชนิดไหนที่ให้ วันละครั้งเนี่ยผมจะเลือกให้ตอนเย็นครับยานั้นจะจะแรงครับยาพวกนี้จะจะแรง จะออกฤทธิ์แรง นี่ช่วยย่อยคอยมิซินนะอันนี้แก้อักเสบ เฮ้ยยาฆ่าเชื้อ คุณยายยาคุณยายยา สิบเม็ดนะครับ อันนี้อันนี้จะจะจะนี่กว่าเขา คาจะสูงกว่าเขาอันนี้ช่วย ช่วยบีบเลยครับให้บีบกระตุ้นลำไส้เลยครับ กระตุ้นส่วนท้ายครับตัวนี้หมอบอกว่าเป็นกระตุ้นส่วนท้าย เม็ดจะสีเขียวๆนะครับเล็กๆ ตัวนี้สั่ง สั่งจากหมอนะครับเพราะว่าไม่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 ค่อยมีในในร้านขายยา ครับตัวนี้ สิบเม็ดครับจะเล็กกว่าเขานะครับ ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าคอลิเมต คอลิเมต ยาบีบช่วงท้าย ก็จะแรงอยู่ถ้าบีบท้ายนะก็น่าจะแรงอยู่ เสร็จแล้วผมก็จะ เนี่ยเอาขานี่ปก เอามาขามนี่ปก ปกเวิร์บ ปก ที่ผมจะปั้น
แม่จับต้นไม้ก่อนนะ
ยาพวกนี้จะจะให้แค่ครั้งเดียวครับส่วนยาที่ว่าเป็นผงเป็นอะไรเป็นเนี้ยผมจะให้ได้สองครั้งได้ พวกเนี้ยแต่พวกนี้ยาในส่วนนี้จะให้แค่ครั้งเดียว เดี๋ยวสักนิด เสร็จแล้วนะครับใส่ป้อนยาย มา อืมโอ้ย ลิ้นชมพูอมชมพูนี่เลือดยังไหลดีอยู่นะครับ ก็ แต่ว่าการขับถ่ายก็ต้อง ใช้ยาอยู่ตลอดครับแต่ละอย่างก็ ถือว่าก็ ยังทรงตัวอยู่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับได้รับชมคลิปผมนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับยายกันยานะครับขอบคุณนะครับ ครับวันนี้ ครับ